สวัสดีครับ ร้าน Nada Racing Shop นะครับ วันนี้มาถ่ายน้ำยาหม้อน้ำกันนะครับ เป็นรถ Honda Civic FD นะครับผม สินค้าที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็เป็น Coolant Ready Mix RAF สิบสอง Plus นะครับ แล้วก็ Radiator Cleaner นะครับ ที่เป็นน้ำยา ฟลัชชิ่ง ของหม้อน้ำนะ ขั้นแรกนะครับเราจะดูดน้ำออกจากตัวหม้อน้ำเล็กน้อยนะครับ เพื่อเทน้ำยา ฟลัชชิ่ง ของหม้อน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเทน้ำยา ฟลัชชิ่ง ลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำยา ฟลัชชิ่ง นะครับเข้าไปชำระล้างสิ่งตกค้างภายในนะครับคราบตะกอนคราบตะกรันต่างๆนะครับ ให้หลุดออกมากับน้ำหม้อน้ำเก่านะครับ แล้วทำการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำยา ฟลัชชิ่ง นะครับเข้าไปทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการต่ออุปกรณ์พิเศษเข้ากับตัวหม้อน้ำนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะใช้ตัวน้ำเปล่านะครับ ไล่น้ำยาล้างหม้อน้ำที่เราเพิ่งใส่ไปนะครับ ให้ออกมากับน้ำหม้อน้ำเก่านะครับผมไล่ไปสักพักเลยนะครับ เพื่อให้น้ำยาน้ำหม้อน้ำออกจนหมดนะครับผมนี่ครับ แล้วต่อมานะครับก็จะทำการเติม Coolant Ready Mix RAF สิบสอง นะครับ เป็นน้ำยาหล่อเย็นสูตรพร้อมใช้นะครับ โดยไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ช่วยลดความร้อนป้องกันสนิม และลดคราบตะกรันในระบบหล่อเย็นนะครับ ไม่กัดกร่อนซีลยางต่างๆนะครับ ป้องกันการเกิด Overheat นะครับ ใช้ได้กับหม้อน้ำทุกชนิดนะครับ ระยะเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องไล่อากาศออกจากตัวหม้อน้ำให้หมดเลยนะครับผม นี่ครับ จนกว่าจะไม่ผุดแบบนี้นะ ให้อากาศออกจากหม้อน้ำให้หมดเลยนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สนใจนะครับ ถ่ายน้ำหม้อน้ำหรือน้ำมันเครื่องล้างหัวฉีดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Nada Racing Shop เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ